เดเด็ดบอสสวัสดีครับ มาดู Euro Analysis ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ยูโรนั้น play out ออกมาตามคาดนะครับ ก็คือ play out ออกมาตาม scenario ที่ หนึ่ง นั่นก็คือตลาดยังคง balancing อยู่ในกรอบ สิบเจ็ด วันนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็กลับมา balancing อยู่ในกรอบเดิมกลายเป็นวันที่ สิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เราติดอยู่ใน balancing area เนี่ย เคยบอกหลายครั้งแล้วนะครับ ถ้าราคานั้นลงมาที่ balancing area low นะครับ หรือขึ้นไปที่ balancing area high นั่นคือจุดที่เราต้องโฟกัสให้ดี เพราะถ้าตลาดนั้นไม่ได้เบรกนะครับ ลงไปใต้ balancing แล้วโฮอยู่ได้เนี่ย มันมีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ reverse back กลับเข้ามาในอยู่ใน balancing เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ยูโรก็ play out ออกมาเป็นแบบนั้นก็คือตลาดนั้นยังคง balancing อยู่ แล้วก็ develop เป็น range วันที่ สิบแปด นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นไปดูชาร์ต สามสิบ นาทีกันนะครับ ตอนนี้ develop มาแล้ว สิบแปด วันอย่างที่เรานับกันเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นกรอบในการ balancing น่าจะอยู่ตรงนี้ จุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Euro balancing อยู่ใต้ balancing breakdown area นะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ใน short term และตอนนี้เนี่ย intermediate bias ด้วยจะต้องปรับมาเป็น neutral ก็ตาม แต่ด้วยความเข้าใจที่ว่าในภาพใหญ่ seller ยังคง control market อยู่ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเราดูชาร์ตใหญ่ ตลาดนั้น develop low ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าก็อย่างที่เคยบอกไว้ยิ่งราคานั้นลงมาต่ำมากเท่าไหร่ มันก็มีสิทธิ์ที่จะกลับลงมาเจอ buyer มากเท่านั้น เพราะฉะนั้นพอราคานั้น expand range นะครับ ลงมาสู่ low ค่อนข้างชัดเจนแล้วเนี่ย เราจึงเริ่มเห็นพฤติกรรมแบบนี้ เห็นไหมครับ buyer active กลับลงมาปุ๊บ buyer active เมื่อวานนี้ก็เช่นเดียวกัน กลับลงมา buyer active ทีนี้คำถามก็คือ larger time frame buyer จะกลับเข้ามา active หรือไม่ แล้วก็ที่ level ไหน ยูโรจำเป็นต้องลงไปถึง recent low จริง ๆ หรือเปล่า ถึงจะเจอ larger time frame buyer กลับเข้ามา active นี่คือคำถามสำคัญนะครับ ซึ่งเรายังไม่สามารถบอกได้แน่นอนนะครับว่า buyer จะกลับเข้ามา active เมื่อไหร่และตรงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังก็คือ พอราคานั้นลงมาใกล้กับ larger time frame support นะครับเป็น area สำคัญแบบนี้เนี่ย ถึงแม้ในภาพรวม seller จะ control market ก็ตาม แต่ถ้าเรา short เราก็ hold trade นานไม่ได้นะครับ แล้วในบางจังหวะเราอาจจำเป็นต้องเข้าเทรด long side ด้วยซ้ำ แต่ก็เช่นเดียวกัน hold trade นานไม่ได้ตราบใดก็ตามที่เรายังไม่เห็น larger time frame buyer กลับเข้ามา active นะครับ เอาละเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ short term bias ของ Euro เป็น neutral นั่นหมายความว่าตลาดนั้นสามารถ move up ก็ได้ move down ก็ได้ แล้วตอนนี้ตลาดนั้นยังติดอยู่ใน balancing range นี้ เพราะฉะนั้นตอนที่ราคานั้นกลับลงมาที่ขอบนะครับ balancing area low เนี่ย นั่นคือ area ที่เราจะจับตาดู ว่าตกลงแล้วมันจะเบรกหรือไม่ ถ้าไม่เบรก เราน่าจะเจอ buyer กลับเข้ามา active นะครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งจะมีข่าวสำคัญรออยู่นะครับในวันพฤหัสวันศุกร์แล้วเกี่ยวข้องกับยูโรโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนข่าวสำคัญออก เรามักจะเห็นตลาดยังไม่ break balancing area ถ้ามันมี หรือว่าถ้ามันเทรดอยู่ใน balancing area นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องโน้ตไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเค ไปดู scenario กันโอเค scenario ที่หนึ่ง อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากว่าเรามีข่าวสำคัญรออยู่วันพฤหัสวันศุกร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติตลาดมักจะไม่เบรกก่อนข่าวสำคัญจะออก เพราะฉะนั้นนะครับก็มีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ระหว่าง initial support แล้วก็ initial resistance zone นี่คือ scenario ที่หนึ่งนะครับ ส่วน scenario ที่สอง นั่นก็คือตลาดกลับมาพยายาม break down อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถึงจะเบรกได้ลงมาใต้ initial support ซึ่งเป็นขอบล่างของ balancing area แต่เราก็อาจจะยังไม่เห็นตลาดนั้น expand range ลงสู่downside มากนัก เนื่องจากว่าอย่างที่เห็นในชาร์ต larger time frame ยิ่งราคานั้นลงไปที่ larger time frame support มากเท่าไหร่ โอกาสที่จะเจอ buyer กลับเข้ามา active ก็มีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถึงจะเบรกได้ลงไปใต้ initial support เราก็น่าจะเจอ buyer กลับเข้ามา active อยู่ดีตลอดทางนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Market Context ก่อนที่ London Session จะเปิดวันนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ